ครับผมวันนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับถังดักไอนะครับ ธรรมดาตัวเนี้ย ให้มันมีประสิทธิภาพในกรองไอน้ำมันเครื่องได้ดีมากขึ้นนะครับ ด้วยอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้าน ฝอยขัดหม้อกับสายยางนะครับ ปลายสายยางฝั่งด้านล่างครับจะเจาะรูพุนไว้นะครับ แล้วก็จับยัดใส่เข้าไป ส่วนสายยางนะครับเราจะต่อให้มันไปปล่อยไอระบายอยู่ด้านล่าง เพื่อให้ไอผ่านขึ้นมาผ่านฝอยขัดหม้อ จากที่ผมใส่ไป2วัน ฝอยขัดหม้อเปื้อนน้ำมันเต็มเลย ส่วนทางเข้านะครับก็จะเข้าเส้นนี้ นะครับเข้าเส้นนี้ ด้านล่างก็จะมีแกน บูทนะครับไว้ต่อสายยาง ให้ไอมันลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เสริมนะครับแผ่นกรองชั้นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะกลับเข้าไปในเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับ ด้วย นี่ครับสกอตไบรท์นะครับ ใส่แบบนี้เลย ช่วยกรองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถึงจะไม่ 100%นะครับแต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ถังมันโล่งๆนั่นเอง ใส่ไป2ชั้น ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับให้มันมีระยะคลายตัวนะครับ ถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวจะทำให้ ระบบการหมุนเวียนของอากาศด้านในมัน แน่นเกินไป วิธีใส่ครับสายตัวนี้ เสียบลงไป
เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์